ไปซื้อข้าวมาจากตลาดครับ ข้าวไปเยอะมากสิบบาท เพียบเลย กินไม่หมดแล้วคนเดียวเนี่ย ต้องแบ่งครึ่งครับ อันนี้เป็นแตงเหลือจากเมื่อวานแตงมะเขือ นี่เป็นต้มปลา ต้มยำปลา อาหารเย็นครับ อยู่คนเดียว เป็นลูกจ้างอยู่ในเมืองก็ อย่างเงี้ยคนต่างจังหวัด ทำงานหากิน เสร็จก็กลับห้อง กินอยู่ก็ง่ายๆครับ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น ต้มยำปลา ต้มยำปลานิลอร่อยมาก อืม ยอดเลยอ่ะ นี่ครับจากบ้านจากช่องมา มาหาเงินในเมืองก็อยู่อย่างเงี้ย มีอะไรก็ต้องกินไป ไม่ต้องเลื่อนหรูมาก เก็บเงินเก็บทอง มีเงินกลับไปอยู่บ้านสบายใจปลาไม่ต้องซื้อ ผัก ไม่ต้องซื้อ อร่อยครับ ถ้าอยู่บ้าน ก็ไม่ต้องไปหาซื้อ เมื่อวานซื้อมาสิบบาทครับสิบบาทก็มีแตงอยู่สามลูกมะเขือสองลูก แล้วก็ ถั่วฝักยาวที่หักเป็นท่อนๆยาวประมาณขนาดนี้ หกเจ็ดท่อนสิบบาท ถ้าอยู่บ้านก็ไม่ต้องไปหาซื้อเก็บไว้ข้างบ้านกินได้เลย อยู่ในเมืองซื้อทุกอย่างครับหาเงินเหมือนมาหาเงินให้ คนในเมืองรวยอ่ะ กับข้าวเราก็ต้องซื้อ ที่อยู่อาศัยห้องเราก็ต้องเช่า เงินเดือนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้จ่ายอยู่ในเมือง หมด บางเดือนแทบไม่เหลือเก็บ ถ้ามีโอกาสมีเงินมีทองก็กลับไปอยู่บ้าน ต่างจังหวัดสบายใจกว่าครับ เราหาได้เท่าไหร่ก็เป็นของเราหมด บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ เป็นเพราะความลำบาก สมัยนี้ถ้า ต่างจังหวัดมีงานทำก็คงไม่ต้อง เร่ร่อนกันมาหาเงินในเมือง แล้วก็ต่างจังหวัดเงินค่าแรงก็ถูก ทำอะไรอยู่บ้านก็ขุดมัน ตัดอ้อย ดำนาเกี่ยวข้าว ค่าแรง ร้อยสองร้อยกว่าบาทอยู่ในเมืองเรามีโอกาส หาเงินได้ วันละสี่ห้าร้อย เพราะว่าหาเงินวันละสี่ห้าร้อยก็จริง แต่ก็ อย่างที่บอกครับ รายจ่ายเกือบห้าเปอร์เซ็นต์เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ประมาณครึ่งอ่ะ บางคนก็เกินครึ่งที่มีรายจ่ายกับความเป็นอยู่เพื่ออยู่หาเงินในเมือง อย่างค่าห้องค่ากินค่ารถ ก็เป็นอย่างนี้ บางคนก็อยู่ จนแก่จนเฒ่าไม่มีเงินเก็บ สุดท้ายกลับบ้านมาได้ก็อยู่จนลูกเต้าโตมีครอบครัวครอบครัวอยู่นี่ บ้านก็แบบไม่มีของเป็นของตัวเอง ก็ยังเช่าอยู่ จนลูกเต้าโต ก็มีครอบครัว แล้วก็มาเช่าห้องอยู่เหมือนเดิม ลูกเต้าโตขึ้นมาในเมืองว่า ทำได้ทำงานไม่เป็น จะกลับไปอยู่ พาลูกไปอยู่บ้านก็ ลำบากแล้ว ลูกทำงานไม่เป็นแล้วเราก็แก่เฒ่า ทำให้ลำบากเข้าอีก ไม่ว่าอยู่ในเมืองก็ มีโอกาสเร่ง เก็บเงินทองได้ก็ เก็บเก็บไว้มากที่สุด กินอยู่อย่างประหยัด ถ้าเป็นช่วงสมัยวัยรุ่นก็จะเหมือนกันหมดฟุ้งเฟ้อ หาเงินมาได้เงินออกอ่ะเพื่อนฝูงกินเหล้ากินยาหมด บางคนเงินออกยังไม่ถึงบ้านเลย ยังไม่ได้จ่ายค่าบ้านค่า เช่าอะไรเลย ก็ เพื่อนฝูงพาไปเที่ยวหมดละ กลับมาก็เหลือแต่กระเป๋าเปล่า ค่าบ้านค่าห้องยังไม่ได้จ่าย ลำบากเขาอีกต้องไปหยิบยืมกู้ นี่ยืมสินเข้ามาอีก อร่อยครับต้มปลา จะมีร้านกับข้าวมีกี่ร้านที่ผมไปซื้อบ่อยๆร้านนี้ทำกับข้าวอร่อย ไม่ว่าทั้งมะเขือทั้งแตงที่เรากินกันอยู่นี่ก็มาจากบ้านนอก ที่เรา หอบสังขารหนีกันมาเนี่ยครับ จริงๆเราอยู่บ้านนอกรู้จัก หากินทำอะไรก็อยู่ได้ปลูกผักสมัยเนี้ย สมัยนี้น่าไปอยู่บ้าน สมัยนี้ทุกอย่างเก็บขายได้หมด ผักตำลึงกระถิน กระทั่งผักกระแยงเดี๋ยวนี้ แถวอีสานปลูกกันเป็น แทนข้าวแล้ว ผักบางอย่างที่เราคิดว่า ไม่ค่อยมีคุณค่าเดี๋ยวนี้เป็นเงินทั้งนั้นแล้ว กระถินผักชี้ฟ้ายาวๆยี่สิบบาท ฝักนึงยาวๆ แบ่งเป็นสามท่อน ท่อนละสิบห้าบาท สามท่อนเท่าไหร่สี่สิบห้าบาทแล้วฝักเดียว นั่งอยู่ใต้เครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านหัวแล้ว ผักอะไรที่หากินยากๆตามบ้านนอกอ่ะ ในเมืองก็แพงเหมือนกัน น่าเป็นช่องทางของ คนที่จะอยู่ต่างจังหวัดจะมีรายได้นะ สามารถสร้างรายได้ได้ โดยไม่ต้องเข้ามาหางานทำในเมือง เพราะคนที่กินอยู่ในเมืองก็คือคนต่างจังหวัด ก็จะกลายเป็นว่าช่วยอัดอุดหนุนกันอ่ะ คนต่างจังหวัดที่ในเมืองมาหางานทำกับคนที่ ปลูกผักทำเกษตรกรรมอยู่บ้านนอก ส่งมาขายในเมืองก็เพื่อมาหาเพื่อส่งมาให้คน ต่างจังหวัดที่อยู่ในเมืองได้กิน เป็นของที่เหมือนกัน โดยที่ ไม่ต้องรอให้มีเวลากลับบ้านถึงจะได้กินที สมัยนี้ตลาดสดมีทุกอย่าง ที่ตลาดบ้านนอกมี ถ้าไปเดินตลาดสดจะสังเกตเห็นว่า ทั้งเขียดกบ อึ่งอ่างมีหมดทุกอย่าง บ้านนอกมีแบบไหนในเมืองก็มีเหมือนกัน ตอนอยู่ในเมืองอ่ะ เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พื้นเพมาต่างจังหวัดหมด จากพื้นที่ที่ผมอยู่ก็ มาต่างจังหวัดเป็นคนต่างจังหวัดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ บางคนก็อยู่กันจนแก่เฒ่าอ่ะ กลับไปบ้านไม่ได้แล้วไม่มีที่ไม่มีทาง ก็คือ ทำกันจนแก่จนเฒ่าเป็นยามเป็นอะไรไปเรื่อย ลูกเต้าครอบครัวเรียนจบ ก็มาเป็นลูกจ้างเขาอยู่นี่ ชีวิตลูกจ้างลำบากไหม เช้าต้องตื่นตรงเวลาเป็นเวลา มีเวลากินข้าวอ่ะ ต้องเป็นเวลา บางทีก็ไม่อยากกินก็ต้องกิน เดี๋ยวไม่มีแรงทำงาน ทำงานขยันแค่ไหนก็ เงินเดือนเท่าเดิม รอ สิ้นเดือน ประมวลผลงานอีกทีว่าใครทำงานดีไม่ดี เงินขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ได้มากมายเงินขึ้นก็ พอได้ข้าวสารถัง ทำงานต้องปีเงินขึ้นได้ข้าวสารถัง บางที่ก็ไม่ใช่สวัสดิการดีก็ทุกที่ หลายคนก็ ไม่คิดเหมือนผมมีเงินก็ กลับมาอยู่บ้านดีกว่า ไปตอนที่เรายังอายุไม่เยอะ เรายังมีโอกาส ได้ไปทำอะไรได้ ตั้งหลักได้เริ่มต้นได้ แต่ถ้าคิดว่าจะไปตอนแก่มีเงินมีทองแล้วก็จริงไปตอนแก่ไปทำอะไร มีเงินไปทำอะไรไม่ได้ปลูกบ้านปลูกช่องเงินหมดใช้กินอยู่เจ็บป่วย โดยที่ ไม่มีอะไรทำ เงินทองก็ร่อยหรอไปก็หมด บางคนก็สุดท้ายก็ต้องมา กลับมาเกาะ ลูกหลาน อาศัยกินอยู่อีกลำบากเขาอีกทิ้งบ้านทิ้งช่องไว้ปลูกไว้หลังนึง จะปลูกสร้างทิ้งไว้ก็ไม่ได้อยู่ไม่มีประโยชน์ ตัวเองทำอะไรไม่ไหวแล้ว เวลามีเงินมีทองไปตอนที่เรายังไม่แก่ คนจนหาอะไรทำ อร่อยครับต้มปลา เหมือนนั่งกินต้มปลาอยู่ กลางทุ่งนาเลย ถ้าร้อนๆหน่อยก็โอเคเลย ปกติอยู่คนเดียวผม น้องก็ทำกับข้าวเอง ซื้อผักซื้ออะไรมาผัดทำกับข้าวเองมีเตา อยู่คนเดียวมีหม้อไฟฟ้าอยู่ลูกเดียว มันมีเตาดินอยู่มันใช้ถ่าน ทีอยากกินต้ม อยากกินอะไรก็ แบบ ปิ้งย่าง มันก็ก่อไฟปิ้ง ย่าง ย่างปลา ย่างเนื้อ ง่ายๆคนเดียวก่อไฟแป๊บเดียว ย่างเสร็จก็ได้กินแล้ว บางครั้งที่เกียจเราซื้อข้าวมาเลยก่อนนะสำเร็จรูป ข้าวกับข้าวที่อยากกินไอ้ข้าวก็เหมือนกันหมดเราหุงเองก็ เปลืองไฟอีกเราซื้อมาสิบบาทก็กินได้สองมื้อ เราก็กินสองมื้อกินเข้าไปหมดเลย ว่าเจ้านี้ผมจะซื้อประจำก็ได้เยอะ บางร้านก็ได้น้อยนะ สุดยอดแล้วอร่อย สุดน้ำแบบนัวๆเลย ถ้าร้อนหน่อยใช้ได้เลย ร้อยครับ ต้มปลานิลต้มยำ ตบด้วยแตง อืม กรอบอยู่ครับ โอ้โห ยอดอร่อย อันนี้ก็อิ่มเนาะคนเดียว สบายสบายกินง่ายๆ เสร็จก็เก็บล้าง กินเสร็จเก็บ ทิ้งถังขยะล้าง ถ้วยชามอาบน้ำ นั่งเล่นเฟซนอน พักผ่อน พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อสำหรับ รับจ้าง คนทำงาน คนมาหาเงินเขาก็เป็นอย่างนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ